รีวิวถ้วยอนามัย Intimina Lily Cup วันนะคะสำหรับผู้ที่แพ้ผ้าอนามัยหรือคนที่ต้องการใส่ถ้วยอนามัยค่ะ จะเป็นซิลิโคนทรงกลวยนะคะ ขอบจะแข็งนิดนึงแต่ว่าตรงกลวยเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มค่ะ เวลาใช้นะคะก็สามารถใส่พับใส่เข้าไปได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าที่เราใช้อ่ะจะเป็นพับแบบนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไปในช่องคลอดค่ะ เวลาเอาออกนะคะ ก็จับที่ห่วงเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะคะ มาพร้อมกับกระปุกแบบนี้ค่ะ ขนาดประมาณลิปบาล์มนะคะ เพื่อความสะดวกในการพกพาค่ะ สามารถวางแล้วก็พับเก็บลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พับเก็บได้เลย ซึ่งก่อนใช้ครั้งแรกนะคะ ก็สามารถนำไปแช่ในน้ำเดือดอะค่ะ น้ำร้อนต้มสุกแล้วก็เอามาใส่ถ้วยแล้วก็แช่ลงไป แล้วก็สำหรับใช้แต่ละครั้งนะคะ ล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นค่ะ
ถ้วยอนามัยนี้นะคะก็คืออยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่แต่ละคนค่ะว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจจะประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องเทเปลี่ยนระหว่างวันบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะอยู่ได้แค่ แปด ชั่วโมงเพราะว่ามาเยอะนะ แล้วก็ความรู้สึกตอนที่ใส่นะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บหน่อยค่ะ แล้วก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ แต่พอใส่เข้าไปสักพักประมาณรอบเดือนที่สองแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าใส่สบายมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้สึกว่ามีผ้าอนามัยอยู่ มีถ้วยอนามัยอยู่ข้างใน ไม่ได้รู้สึกแบบว่าเป็นเมนอยู่นะคะ ก็คือสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกตอนถอดนะคะ ก็จะค่อนข้างเจ็บค่ะในตอนแรกอะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกแค่แบบหน่วงๆตอนที่ช่วงกำลังเอาออกมาแค่นั้นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่แพ้ผ้าอนามัยอย่างโดนัทนะคะ ก็คือไม่มียี่ห้อไหนในไทยที่ใส่ได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการความกระฉับกระเฉงความสะดวกสบายนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยไม่ต้องเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเลยค่ะ